ถ้าเราทำคลิปเรียวคลิปยาวคลิปอะไรก็ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ส่วนพี่พี่ก็ <coughs> ตอนที่หยุดไลฟ์อ่ะได้ห้าหมื่นนะพูดกันเนาะจ้ะว่า ถ้าเราไลฟ์สดอ่ะสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีแล้วก็เออเปิดค่าการมองเห็นให้ตัวเอง อ่า เพื่อนช่องอื่นมามันก็มันก็ดีเหมือนกันนะคุณคุณเพนเราก็สามารถมา มาปรับปรุงช่องของเราได้แล้วก็ไม่สบายด้วยแล้วก็ดูย้อนหลังอ๋อ อ่าอ่าอ่าดูย้อนหลัง ยืนยันตัวตนค่ะ เปิดค่าการมองเห็นนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันได้ค่ะ พี่ก็จะจดไว้วันนี้พี่ก็จะจดจดไว้ทุกวันเลย จ้ะพอมานับดูแล้วไม่ถึงเดือน ไลฟ์ เยอะอ่าช่วง สวัสดีแม่ไหมพิกสมัยค่ะคุณเพน ตอนนี้จะเต็มอีกแล้วค่ะยังไม่ได้ลบ แต่แต่พี่จะจะเล่นแบบนี้ค่ะ <laughs> เร็วเหมือนกันเนาะสามสิบห้านาทีละ <laughs> สามสิบห้านาทีแล้วจะ มาให้กำลังใจกันจ้าเพื่อน แม่ไหมก็เก่ง แม่ น้องไหม นั่นแหละไม่รู้เดือนไหนเขาจะออกให้เราสะสมไปเรื่อยๆแหละ ค่ะ เลิกงานแล้วใช่ไหมคะคุณเพน ไลฟ์สดตอนที่คุณเพนยังไม่ผ่านนะคะ คุณเพนยังไม่ผ่าน คุณเพนจำได้ไหมคุณเพนขึ้นขึ้น หลายครั้งมาก ขอบคุณห้าดวงตา ก็ คุณเพนทยา เขาก็หักไปค่ะ อ๋อหัก แต่ของพี่เขาหักหักค่าขอลงก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ พี่เพนทยาขอบคุณนะ สวัสดีค่ะ เห็นโปรไฟล์แล้ว สวัสดีค่ะคุณเพน คุณเพนทยา <laughs> คุณเพนเจอคุณเพน ขึ้นวันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะ ก็ แต่ขึ้นไม่เยอะไง ขึ้น ขึ้นได้ไม่ที่แวะมาให้กำลังใจ ก็ขึ้นไม่นานหรอกสามสิบนาทีก็พอละ อ้าว <laughs> จะครบแล้ว อีกสี่นาทีก็ครบแล้ว สามสิบ สวัสดี เข้าดูไม่ได้ สวัสดีค่ะ ทักทายจากเพื่อน ไลฟ์คลิปทีเนี่ย โปรไฟล์เปลี่ยนที เขาคงจะตรวจสอบเนาะอ่ะ ตรวจสอบ คุณน้องไหม ยายไหมพาชิมพาเที่ยว และคุณแม่ไหมจ้ะ คุณน้องไหม ยายไหมพาชิมพาเที่ยว และคุณแม่ไหมจ้ะ อยู่ในห้องก็มีสี่คนค่ะ <laughs> สี่คน มีน้องสแตน สวัสดีค่ะ ถ้าเราทำคลิปเรียวคลิปยาวคลิปอะไรก็ อ่ะแล้วก็แล้วก็เหลือแต่อันที่ไม่ที่ที่ยังไม่ได้โพสต์ก็เก็บไว้ที่ยังไม่ได้โพสต์อันไหนที่เราโพสต์ลงไปแล้วพี่ก็จะลบเลย แปดมั้งแปดเหรียญนี่แหละ มกราแต่ก็กุมภานี่ ยังไม่เห็นเลยกุมภาของเดือนกุมภานี่ยังไม่เห็น มีมีมีทุกวันทุกวันมีใหม่ๆมาทุกวัน อ่ะแล้วก็อ่าสวยๆ อ่ะ ก่อนที่คุณเพนยังไม่ยังไม่ผ่านนะ แม่ไหมก็เก่ง แม่ ต้องมาขึ้นวันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะ ก็ แต่ขึ้นไม่เยอะไง ขึ้น ขึ้นได้ไม่ น้องสแตมแฟนเพจค่ะ พี่ว่า เนาะอย่างน้อยๆเออเราก็ได้คลิปลงสตอรี่คลิปหนึ่ง จ้ะ การ อ่าสิ้นเดือนแล้วเป็นยังไงน้องไหม พี่ว่า เนาะอย่างน้อยๆเออเราก็ได้คลิปลงสตอรี่คลิปหนึ่ง จ้ะ ก็เรางับไปแหละกว่าจะถึงร้อยเหรียญ ร้อยเหรียญก็ถ้าเราไม่มี เพลงลิขสิทธิ์ สวัสดีค่ะทักทายจากเพื่อน ไลฟ์แปดมั้งแปดเหรียญนี่แหละ มกราแต่ก็กุมภานี่ ยังไม่เห็นเลยกุมภาของเดือนกุมภานี่ยังไม่เห็น ที่แวะมาให้กำลังใจ ก็ขึ้นไม่นานหรอกสามสิบนาทีก็พอแล้ว อ้าว <laughs> จะครบแล้ว อีกสี่นาทีก็ครบแล้ว สามสิบใช่ค่ะ คุณเพนเก่งมากๆเลย คุณเพนเก่งมากๆเลยจ้ะ อันจริงๆเนาะแม่ใหม่เนาะไม่ มารู้อีกทีคุณเพนตอนนั้นคุณเพนบอกว่า อืม ไม่ไหวแล้วเหนื่อยนู่นนี่นะ สวัสดี เข้าดูไม่ได้ นาทีก็ลงแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณเพนแวะมาให้กำลังใจค่ะ ก็ สิ้นเดือนเป็นยังไง สี่โมงครึ่งจ้าจ้า สิ้นเดือนแล้วเป็นยังไงมั่งคะ